สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าท่านใดทราบลัคนาก็ดูเป็นลัคนาก็ได้ถ้าถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปนะคะ ค่ะอาจารย์ขออนุญาตนะคะสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะแล้วก็ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์จะเลือกไพ่สิบสองใบเป็นการวางไพ่สิบสองตำแหน่งทางโหราศาสตร์ เหมือนเดิมนะคะ ไพ่พลังงานใบแรกนะเป็นไพ่สวยงามนะสิบถ้วยนะคะ ใบที่สองค่ะเป็นไพ่ พระฤาษี The Hermit นะใบที่สามว้าวไพ่สวยมาก เป็นไพ่เมเจอร์ติดกันสองใบ The Empress นะคะเจ็ด อ่าเจ็ดเหรียญแล้วก็ อ่าสองไม้เท้านะ เก้าเหรียญค่ะ อืม เก้าดาบ สามไม้นะคะ อ่ามีไพ่ The Tower อย่าเพิ่งตกใจนะ ถ้ามีไพ่ขยายดีก็ยังมี ช่องทางที่จะ อ่าแก้ปัญหาได้เนาะมีไพ่ห้าดาบแล้วก็ The Fool ดูไพ่สรุปนะโอเค ไพ่สรุปเป็น Wheel of Fortune นะ ดูพลังงานไพ่นะคะทั้งหมดของชาวราศีธนูเนี่ย นะคะโดยเฉพาะไพ่ตัวตนก็ถือว่าดีแหละเพราะเป็นไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่พลังงานธาตุน้ำและไพ่หมายเลขสิบมันจะคือความ ความยิ่งใหญ่ได้ความสมบูรณ์แบบได้นะคะความสุขได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่มันก็ยังมีไพ่ขยายที่เสียอยู่เหมือนกันนะคะเราก็ต้องมาดูว่า เป็นเรื่องอะไรนะ อ่ะประเด็นแรกนะ อาจารย์จับที่ไพ่เก้าดาบนะเป็นความคิดความเครียดความกังวลอยู่นะคะ เราพูดในเรื่องงานก่อนก็แล้วกันนะคะตำแหน่งการงานตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยขึ้นขึ้น The Tower ท่านอาจจะมี ความเดือดร้อนจากคำสั่ง ของผู้ใหญ่ในการย้ายอ่ะการ ย้ายงานในสิ่งที่ จะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ท่านอาจจะไม่คุ้นเคยอ่ะท่านเลยมีความรู้สึกกังวลเครียดนะนะคะไพ่ เก้าดาบกับเก้า The Hermit หมายเลขเก้าสองใบคือความวิตกกังวล บางเรื่องมันอาจจะไม่ เขาเรียกว่าเลวร้ายขณะที่เราอ่ะคิดอ่ะนะเราคิดไปก่อนอะไรประมาณนี้บางท่านนะอาจจะเจอคำสั่งย้ายนะอาจารย์มองนะคำสั่งย้ายในการไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยอ่าไพ่ The Fool เนาะแต่ว่าถามว่าทำได้ไหม นะอ่าตำแหน่งบุตตะเนี่ยนะคะขึ้นสองไม้เท้ามันก็มีแหละนะสำหรับไพ่ชุดนี้มันจะเป็นรูปภาพแกะเอา แกะชนกันแล้วไม้เท้ามันไขว้แปลว่ามีความขัดแย้งมีการต่อต้าน ท่านต้องทำใจนะใครที่มีเหตุการณ์ที่เข้ากับดวงที่อาจารย์พยากรณ์เนาะ ท่านอาจจะไปเจอการต่อต้านจากคนเก่าๆในที่ทำงานที่ท่านย้ายไปอ่ะไม่ว่าจะบางท่านถูกถูกถูกย้าย ถูกย้ายไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่หรือบางท่านมีเกณฑ์ลาออกก็มีนะ แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่แต่ก็ไม่แน่ใจเฮ้ยมันดีหรือเปล่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามันก็มีปัญหาบ้างในช่วงแรกๆที่เราอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับทันทีเห็นไหมมันเป็นไพ่แห่งความขัดแย้งอยู่ อ่าแล้วจากนั้นท่านสามารถที่จะควบคุมหรือ control ทุกอย่างได้ไหม อ่าแก้ปัญหาได้ไหมก็นี่ไงคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune เป็นการเจรจาการพูดคุยกันให้ความ ช่วยเหลือในสิ่งที่มีปัญหาได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะอาจารย์ก็เลยมองว่าโอเค ปัญหาอะไรที่มีอยู่ที่อันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะลุล่วงผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะในเรื่องงานนะอืมจะประมาณนี้หรือแม้กระทั่งใครที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะ ธุรกิจบางตัวที่ท่านทำมันมานานแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันนิ่งมากนะไพ่เก้าดาบกับ The Hermit อยู่ในตำแหน่งการเงินอ่ะมันทำให้ เกิดการขาดสภาพคล่องเฮ้ยมัน คือมันไม่ได้ตอบโจทย์เหมือนแต่ก่อนๆที่มันเคยรุ่งอ่ะอ่า The Empress สิบถ้วยมันเคยทำเงินมันเคยอะไรมาก่อนนะเจ็ดเหรียญแต่ตอนนี้มันมัน drop ลงมันอะไร มันจำเป็นต้องตัดใจนะอาจารย์มองนะจำเป็นต้องตัดใจแม้ว่าเราจะเสียดายเราอยากที่จะฟื้นฟูมันนะไอ้เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นภาพการ อ่าเหมือนกับทำเกษตรนะอาจารย์มองในภาพนะอ่ามีไถคลาดมีการปลูก ต้นไม้หว่านพืชแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากที่จะแก้ไขที่จะทำให้มันดีขึ้นแหละแต่อาจารย์มองว่า บางครั้ง บางสิ่งบางอย่างเราจำเป็นต้องตัดใจเพราะมันไม่ใช่ช่วงของความ เขาเรียกว่าความเจริญหรือความเป็นค่านิยมในสิ่งนั้นแล้วมันถูก มันถูกสิ่งใหม่ๆกลืนมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร คนเก่าก็ถูกคนใหม่ที่จะกระทบไปอย่างเงี้ยมันเหมือน ขึ้นอ่าลูกใหม่ไปไล่ขึ้นลูกเก่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราก็ต้องจำเป็นที่ต้อง เปลี่ยนแปลงตามสมัย ตามยุคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมี ธุรกิจอะไรที่มันค่อนข้างจะล้าสมัยแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นที่นิยมอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ท่าน Tower คือมันเปลี่ยนใหญ่ๆนะ มันเปลี่ยนใหญ่ๆเลยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นในเมื่อไพ่ตำแหน่งสรุปมันดีอืมอาจารย์ก็มองเออเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งนักนักเรียนนัก นักศึกษาบางท่านก็เฮ้ยวิชานี้ฉัน หรือคณะเนี้ยทำไมมัน มันไม่ผ่านสักทีมันมันใช่เราหรือเปล่าอ่ะบางครั้งถ้าเราเหมือนพยายามเนี่ยการศึกษาเราเรียนพยายามที่จะ ทำตรงจุดนี้บางทีอ่ะมันมันไม่ใช่ตัวตนเราอ่ะ นะคะถ้าท่านตัดสินใจเปลี่ยนนะตอนนี้เปลี่ยนคณะเปลี่ยนอะไรนี่ยอมเสียเวลา แต่มันจะผ่านไปได้ดีกว่า นั่นก็ควรจะทำนั่นอีกมุมมองในเรื่องของการงานการเรียนมัน มันจะความหมายคล้ายๆกัน นะคะ แล้วก็นะคะไพ่ Tower ขึ้นน่ะ นะคะอยู่ในตำแหน่งของอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือนกันอาจารย์ก็ต้องเตือนเนาะอ่า เรื่องของการขับรถต้องระวังความเร็วระวังเรื่องของระบบฟืนไฟน้ำมันน่ะ อ่าเช็คสภาพรถหรือแก้ดวงบริจาคเลือดบริจาคโลงศพ บริจาคเครื่องมือแพทย์ อันนี้ช่วยได้นะนะคะปล่อยปลาอันนี้ช่วยได้นะในเรื่องของสุขภาพหรือบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ผ่าตัดในแง่ของสุขภาพที่เรื้อรังแต่จะปลอดภัยค่ะท่านมี ไพ่ The Hermit คือไพ่พ่อปู่ชีวกคุ้มครองดวงชะตาอยู่ท่านผ่านได้ปลอดภัยเจอ แพทย์ที่มีความสามารถหรือบางท่านผ่าตัดแค่เสริมความงามก็มีเห็นไหมไพ่ The Empress เป็นดาววีนัสเป็นดาวแห่งความงามดาวศุกร์ ท่านก็สามารถที่จะผ่าตัดแบบปลอดภัยขอโทษทีค่ะลิ้นพันกันหรือเปล่า <laughs> อาจารย์พูดเร็วไปหรือเปล่าเออประมาณนี้นะปลอดภัยแน่นอนถ้ามีปัญหาสุขภาพมีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรแบบแบบนี้นะเออนะคะแล้วก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันคุณพ่อเนาะ กระดูกกล้ามเนื้อนะ ระบบเลือด ให้ดูแลนิดนึงนะคะ อาจจะมีประเด็นปัญหาบ้างนะคะก็รีบเช็คสุขภาพนะคะในตำแหน่งคุณแม่ยังไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ต่อไปพูดเรื่องของ การเงินยังไม่ได้พูดเนาะอ่าการเงินบ้างนะคะการเงินในตำแหน่งการเงินเนี่ยเป็นไพ่ The Hermit แต่อย่าลืมว่าไพ่ขนาบข้างเป็นไพ่ที่ดีแค่กังวล แค่กังวลในเรื่องของรายรับรายจ่ายเรื่องที่จะไปใช้นู่นใช้นี่นี่แหละ เพราะช่วงต้นเดือนกลางเดือนน่าจะใช้เงินค่อนข้างเยอะที่อาจจะใช้ในเรื่องที่อาจารย์พูดพูดไป หรือบางท่านมีเกณฑ์ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยปรับปรุงบ้านนี่ก็ว่าไปด้วยนะ มันก็มีเกณฑ์หลายเรื่อง แต่ท่านก็สามารถที่จะผ่านปัญหาได้เห็นไหมไพ่ใบสุดท้ายเป็นเก้าเหรียญกับ Wheel of Fortune อ่านะคะมีปัญหาการเงินก็ยังผ่านได้นะอ่าสามไม้เท้าก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยบางบางท่านก็อาจจะทำงาน หลายอย่างควบกันอยู่ก็มีนะทั้งงานประจำงานเสริมก็เป็นไปได้นะ โอเคในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของความรัก ไพ่คน คนโสดก่อนก็ได้คนโสดเนี่ยเป็นสองไม้เท้ามีเกณฑ์มีเกณฑ์คนเข้ามาคุยแต่เหมือนคนโสดยังไม่เปิดใจเท่าไหร่อ่ะ อืมยังเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของ ความก้าวหน้าการเติบโตยังรักอิสระอยู่แหละอาจารย์มองก็คุยได้แต่แต่ยังไม่ได้เน้นนะในเดือนนี้อาจารย์มองนะ สำหรับชาวธนูอ่ะคนโสดส่วนคนมีคู่คนมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งแหละนะคะมีไพ่ The Moon มีไพ่ Tower ระวังมากที่สุด อารมณ์ต้องควบคุมให้ดีต้องหนักแน่นต้องใจเย็นเป็นไพ่ธาตุน้ำเป็นการปรับ น้ำไม่มีรูปร่างไหลไปตามภาชนะที่รองรับเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องปรับตัวเหมือนน้ำอ่ะที่สามารถที่จะเคลื่อนไหวแบบไร้รูปร่างให้ได้นะประมาณนั้นแล้วจะผ่านได้นะคะ โอเคเรามาดูไพ่พลังงานเลขโชคลาภสำหรับชาวธนู ขอไพ่พลังงานเลขโชคลาภสามใบนะคะได้ไพ่เจ็ดเก้า สามสี่ แปดสองนะคะเจ็ดเก้าสามสี่แปดสองค่ะพลังงานไพ่เลขโชคลาภนะคะก็ขอให้ เฮงเฮงร่ำรวยปังๆมีปัญหาอะไรก็ผ่านได้ทุกท่านเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ